เรื่องนี้ยังคงต้องตามกันต่อนะคะความคืบหน้าเหตุโศกนาฏกรรมโกดังเก็บพลุดอกไม้ไฟระเบิดที่มูโนะจังหวัดนราธิวาสเนี่ยนะคะคุณผู้ชม เมื่อวานนี้จิตอาสาเนี่ยลงพื้นที่ไปช่วยชาวบ้านที่บ้านเขาได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ้านพังนะคะไปเก็บกวาดซากปรักหักพังคือในมุมหนึ่งเนี่ยสำหรับชาวบ้านเขาบอกว่านี่คือการทำความสะอาด
ค่ะ
แต่อีกมุมหนึ่งเนี่ยเป็นการกวาดความทุกข์
อืม
นะคะนี่จิตอาสาหลากหลายหน่วยงานนะคะจิตอาสาจากสำนักงานชลประทานที่ 27 จังหวัดนราธิวาสแล้วก็หน่วยงานราชการอื่นๆนำเครื่องจักรรถแบ็คโฮรถบรรทุกระดมกำลังเก็บกวาดเศษซากปรักหักพังนะคะนี่เก็บไปทิ้งที่ไหน ภาคเอกชนเขาก็น่ารักนะคะ
ค่ะ
เอาไปทิ้งในที่ดินของเอกชนที่เป็นหลุมบ่อขนาดใหญ่อะค่ะซึ่งเจ้าของที่ดินเขาอนุญาตซึ่งทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาทำงานร่วมกันกับเจ้าของบ้านนะคะเพื่ออะไรเพื่อให้เขาเจ้าของบ้านเนี่ยได้สามารถเข้าไปค้นหาทรัพย์สินที่มีค่าที่ยังตกค้างอยู่ตรงนั้นได้นี่นะคะ
อืม
ฟังเสียงคุณเฉลิมชัยหน่อยค่ะ
ถ้าเราจะล้มบ้านเขาเนี่ยเราก็ต้องให้ชาวบ้านเขา มาร่วมกับเราในการที่จะมาดูร่วมกันว่าตรงไหนที่เขาจะเอาไปใช้ประโยชน์ ตรงไหนที่เราสามารถที่จะล้มได้เลยนะครับ แล้วก็ทรัพย์สินมีค่าของเขาที่ยังตกค้างอยู่เนี่ยก็เราพยายามเคลียร์ลิงออกและให้เขาเข้าไปค้นหานะครับทรัพย์สินของเขาก่อนนะครับ เราจะทำงานร่วมกับเจ้าของบ้านนะครับ เราจะไม่ทำงานโดยพลการ
นี่ค่ะน่ารักนะคะจิตอาสาบอกว่าจะทำงานร่วมกับเจ้าของบ้านจะไม่เข้าไปโดยพลการเพราะอยากให้เจ้าของบ้านมีโอกาสไปดูทรัพย์สินของเขาด้วยนะคะอาจจะยังหลงเหลือในเศษซากปรักหักพังแบบนี้เนี่ยนะคะ
ค่ะ อืม
ซึ่งคนหนึ่งที่เราไปคุยด้วยคุณผู้ชมคนนี้น่าเห็นใจมากชื่อว่าคุณนิฮาฟิซูสารและนะคะซึ่งเป็นหนึ่งในคนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ครั้งนี้ คุณนิฮาฟิซูเนี่ยสูญเสียแม่นะคะเล่าย้อนความให้เราฟังบอกว่าคุณแม่เนี่ยเข้าไปคุมช่างซ่อมหลังคาเนื่องจากว่าบ้านเนี่ยพังเสียหายจากพายุ บ้านอยู่ติดกับโกดังพลุที่เกิดเหตุระเบิดหลังจากที่ตนเองได้ยินเสียงระเบิดสนั่นเมืองเลยนะคะก็เลยกลับไปดูที่บ้านพอเห็นสภาพบ้านเนี่ยล้มทั้งยืนเลยนะคะ ไฟกำลังเผาบ้านวอดเลยค่ะแล้วมันหนักกว่านั้นในกองเพลิงคือ ศพของแม่
อืม
ต้องรอให้ไฟดับก่อนที่จะเข้าไปเก็บศพของแม่ได้อะค่ะ
แล้วก็เมื่อวานนี้นะคะ
แม่เสียแม่ในครอบครัววันนี้ผมอยู่บ้าน ต่างจากนี้ประมาณ500 เมตรพอเสียงระเบิดก็มาดูแม่เห็นว่าแม่เสียชีวิตแล้ว ร่างทับกับหินนี้
และการเก็บกวาดซากปรักหักพังนะคะ นอกจากเป็นการทำความสะอาดพื้นที่หลังเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตรวจสอบพื้นที่เสร็จสิ้นทั้งหมดแล้ว เพื่อให้เกิดการเยียวยาซ่อมแซมหรือปลูกสร้างบ้านหลังใหม่ ให้ผู้ได้รับผลกระทบทั้งหมดนะคะ และในมุมของชาวบ้านนี่ก็ถือว่าเป็นการกวาดความทุกข์ระทมที่ผ่านพ้นโศกนาฏกรรมมานานกว่า 1 สัปดาห์ เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งค่ะ ในขณะที่ในทางกระบวนการยุติธรรมก็สามารถจับกุมและคุมขังสองสามีภรรยาเจ้าของโกดัง รอดำเนินการตามกระบวนการยุติธรรมกันต่อไปนะคะ แต่สิ่งที่น่ากังวลของชาวบ้านตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมก็คือ ในช่วงกลางคืนจะมีมิจฉาชีพ พวกโจรขโมยเนี่ยค่ะ แล้วก็พวกที่มาเก็บเศษเหล็กเพื่อนำไปขายอ่ะบางบ้านไม่มีเจ้าของบ้านมาเฝ้าค่ะ ก็เลยตกเป็นเป้าหมายของกลุ่มขี้ยาที่ออกหาเงินแบบนี้ด้วยนะคะ ชาวบ้านก็เลยต้องการอยากจะให้อาสาสมัครเนี่ยเข้ามาเฝ้าระวังในพื้นที่ให้หน่อย ซึ่งหากใครต้องการมีส่วนร่วมในภารกิจครั้งนี้ ก็สามารถติดต่อกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ทางอำเภอในพื้นที่ได้ทันทีเลยนะคะ
ค่ะ
เช้านี้ที่หมอชิต